สวัสดีครับ คลิปนี้นะฮะ พาเพื่อนๆมา upgrade notebook กันอีกเหมือนเดิม เป็น notebook จากทาง Compaq นะครับ Compaq หรือ HP นั่นแหละ ข้างหลังก็เขียน HP เป็นรุ่นอะไรวะ ผมหารุ่นก่อนแป๊บนึง Compaq 321 Compaq 321 ตัวนี้เป็น Core 2 Duo เนาะ แล้วก็มีชิปการ์ดจอ AMD แยกด้วย เอ้ย ATI นะครับ แต่ก่อนก็เป็นชื่อ ATI เนาะ ตัวนี้เป็น AMD ตัวนี้นะครับ ลูกค้าไม่ได้ใช้ประมาณ 6-7 ปี มันอืดก็เลยจะเอามา upgrade SSD นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะต้องถอดตรงไหนบ้างนะฮะ นะครับ อันดับแรกเราก็คว่ำเครื่องก่อน เราจะเห็นน็อต2ตัวตรงนี้นะครับ นี่ตรงปลายไขควงที่ผมชี้อยู่ แล้วก็จะเลื่อนออกทั้งหมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราถอดน็อต2ตัวนี้ก่อน นะครับ แล้วก็เลื่อนฝาลงปึ๊บ ยกขึ้น เกลี้ยงเลยนะครับ ฮาร์ดดิสก์เดิมเขาอยู่ตรงนี้นะครับ จะมีน็อตยึด1ตัวตรงนี้ ทำการไขครับ เป็นน็อตแบบว่าสปริงเนาะ เราก็เลื่อนออก อ๋อ อีก2ตัวนะครับ ตัวน้อยลืมดู เราก็เลื่อนออกนะครับ เลื่อนออก แน่นมาก ผมหาอะไรมาแงะๆนิดนึง ผมเอาแหนบมาช่วยดัน แล้วก็ยกขึ้น แล้วก็ตัว กรอบยึดฮาร์ดดิสก์เขานะครับ จะมีน็อต4ตัวด้านข้างฝั่งละ2นะครับ แล้วก็ดูไว้ด้วยว่าเขาใส่ฝั่งไหนนะครับ เรียบร้อย เครื่องนี้ใช้ SSD ของ Hikvision นะครับ 120 กิก นี่นะครับ เราก็ใส่กรอบเหมือนเดิม แล้วก็ขันน็อต กลับให้ครบทุกตัวนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใส่เครื่องคืนนะครับ แล้วก็ปิดฝาให้เรียบร้อย แล้วก็เดี๋ยวเราไปลงโปรแกรมใช้งาน แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความเร็วเครื่องนะครับ ว่าจะใช้เวลากี่วินาที ในการเข้าใช้งานนะครับ นะครับ เราก็ได้ติดตั้งโปรแกรมเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเครื่อง Compaq 321 ตัวนี้จะเปิดเครื่องกี่วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราไปกดกันเลย ไปครับ นะครับ ผมนั่งนับในใจก็ราวๆ 25 วินาที นะฮะในการ เข้าใช้งานถึงหน้าเดสก์ท็อป โอเคนะครับ นะครับก็จบกันไปแล้วสำหรับคลิปสอน upgrade Compaq 321 ครับหากใครใช้รุ่นนี้อยู่ก็สามารถทำตามได้เลยนะฮะ หากสงสัยตรงไหน พิมพ์ไว้ใต้คลิปนะครับผมทราบก็จะตอบให้นะฮะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้อย่าลืมกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ